คือระบบพลังงานและพลังงานชีวิตที่ กำหนดเสถียรภาพให้กับระบอบในแง่ของ อุณหภูมิ หรือความพึงพอใจในการกำหนดและสรรสร้าง เป็นสิ่งที่ นำมาพัฒนา ความเป็นเอกภาพภายในระบอบ ถ้าหากว่าอัตราการดำรงชีวิต ของพลังงานสิ่งมีชีวิตที่มีระบบนิเวศ ที่มีความเสถียรภาพและปราศจากข้อบกพร่อง ทุกๆพื้นที่ภายในระบบนะ กลไกของการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างมันก็ อยู่ในขอบข่ายของเสถียรภาพมากกว่าที่จะต้อง จัดเป็นอันดับหรือระดับ นั่นก็คือหมายถึงว่าเรา มีความ success ที่จะ